ก็ยังมีประเด็นปลีกย่อยให้ตามกันอีกนะคะ อย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าวันนี้หนึ่งเรื่องใหญ่ที่ทุกคนก็อ้าวมาแล้ว
ครับ
หมายจับ
อา
หมายจับคุณเอกสายไหมต้องรอดนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะประสานเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมก่อนกรณีที่มีการไปโพสต์เรื่องของเงินดิจิตอลว่าเอ๊ะจะมีการโอนจากผู้บริหารออกไปยังไงที่ไหนหรือเปล่า
ครับ อืม ใช่ ครับ
นะคะ ไปไปมามาเนี่ยปรากฏว่าออกหมายจับมาเรียบร้อยนะคะ ตัวคุณเอกเองเนี่ยวันนี้ก็มีนัดหมายกับเจ้าหน้าที่จะเข้าไปให้การ แล้วก็ไปจริงๆ แต่บอกว่าไม่รู้ว่าจะโดนหมายจับมาก่อนเหมือนกัน
อืม เออคือคุยกับเจ้าหน้าที่ไว้ตกลงกันไว้เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าย สาม เข้าไปคุยกัน
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าอยู่ดี ๆ มีหมายออกมาก่อนเฉยเลย
ใช่จริงๆตอนแรกคนเข้าใจว่าเอ๊ะเป็นเพราะเจ้าหน้าที่ประสานมาหลายครั้งแล้วคุณเอกไม่ไปหรือเปล่า
เออเพราะก่อนหน้านี้เคยมีแล้วขอเลื่อนใช่ไหมครับ?
อ่าใช่ปรากฏว่าคุณเอกเนี่ยบอกว่าคือเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็โทรศัพท์มาบอกว่าเอ้ยเข้ามาให้การหน่อยคุณเอกบอกว่างั้นเป็นสัปดาห์หน้าสักจันทร์อังคารได้ไหม
อืม ครับ อืม ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเอ้ยถ้าเป็นสัปดาห์นี้ได้ไหมล่ะ
อา
ก็เลยนัดหมายกันว่าเป็นวันนี้เพราะฉะนั้นไม่เคยเลื่อนอะไรเลย
ครับ อื
วันนี้ตอนที่มาถึงตอนกองปราบตอนแรกบอกว่ายังไม่รู้เลยว่าโดนข้อหาอะไร
ม อ้าวเออ
นะคะแล้วก็เข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณเอกใช้คำว่าคือยืนยันว่าสิ่งที่ทำเนี่ยทำเพื่อประชาชนเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าน่าจะได้รับความเป็นธรรมจากตำรวจนะคะดูช่วงที่คุณเอกเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเดินทางเข้ามาให้ถ้อยคำเพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนนะคะกรณีโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับเงินดิจิทัลที่เกี่ยวข้องกับคดี ดิไอคอนกรุ๊ป ค่ะจริงๆแล้วคุณเอกบอกว่าวันนี้มาเนี่ยก็เข้ามาให้การตามที่พนักงานสอบสวนประสานมาก่อนหน้านี้นักข่าวก็เลยถามเห็นเรื่องหมายจับหรือยังพี่กระแสข่าวหมายจับเนี่ยมีมาตั้งแต่บ่ายๆแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเท่าที่เราคุยกับนักข่าวนะนักข่าวบอกว่าพอมีกระแสข่าวออกมานักข่าวก็โทรไปหาคุณเอกแล้วนะตัวคุณเอกก็ไม่รู้บอกแค่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาที่กองปราบพอมาเจอที่กองปราบเจ้าตัวก็ให้การเหมือนเดิมนะคะบอกกับนักข่าวเหมือนเดิมว่ายังไม่ทราบเรื่องการออกหมายจับก็ทราบจากสื่อมวลชนนี่แหละและยืนยันว่าสิ่งที่ทำเพราะต้องการช่วยเหลือประชาชนและไม่ได้รู้จักกับบอสดิไอคอนกรุ๊ปคนไหนเป็นการส่วนตัวเลยนะคะย้ำว่าพยานคนที่เคยพามาแล้วก็พูดเรื่องเงินดิจิทัลอะไรต่างๆด้วยเนี่ยพยานคนนั้นติดต่อมาที่คุณเอกเองว่าจะมาให้ข้อมูลซึ่งตัวเองก็เห็นว่าเอ้ยข้อมูลนี้มันมีประโยชน์มันน่าสนใจก็เลยส่งให้กับเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นฝ่ายติดต่อพยานไปก่อนแล้วก็ไม่ได้รู้จักกับพยานมาก่อนด้วยค่ะ
ครับ
ตกใจไหมครับรู้ว่าตัวเองถูกออกหมายจับ
เอ่อผมว่าก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะแต่ผมยังไม่แน่ใจนะครับยังยังไม่ทราบว่ามีหมายจับจริงหรือไม่อย่างไรยังไม่ได้เห็น
เห็นเห็นรายงานบอกว่าเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เรื่องของการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของข้อความเท็จเกี่ยวกับดิไอคอนอะไรอย่างเงี้ยพี่ อืมในในส่วนนี้พี่ทราบหรือยังครับ
ยังไม่ทราบเรื่องเลยยังไม่ทราบจริงๆนะครับแต่ว่า พี่ยืนยันตรงนี้นะครับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเราต้องการช่วยพี่น้องประชาชน
อืม
ไม่ได้มีหมายความอื่นเลย
ครับ
นะครับไม่ได้มีหมายความอื่นเลยรวมถึงดิไอคอนบอสคนไหนก็ไม่รู้จักส่วนตัวนะครับแล้วก็การที่จะนำพยงพยานมาก็เป็นเรื่องที่เขามาแจ้งเราเราก็เอามาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
แนวทาง
พี่มีหลักฐานตั้งแต่ต้นยันจบอะครับว่าเขาเป็นคนติดต่อมาหาพี่เองนะครับเราไม่ได้ติดต่อเขาแล้วเราก็ไม่รู้จักเขาเขาติดต่อมาให้ข้อมูลมาเรามองว่าข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเป็นประโยชน์ก็ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ได้ขยายผลไปนะครับถ้ามันเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ก็เป็นเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไป
ครับ ครับ กังวลใจไหมเพราะว่าวันวันนี้เนี่ยเราวันนั้นที่เรามาเรามาในฐานะที่แบบอยากจะช่วยเหลือแต่วันนี้กลับมาถูกออกหมายจับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ พี่ว่ามันก็เป็นขั้นตอนทางกฎหมายนะเพราะว่ามันเป็นการต่อสู้ทางกฎหมายอ่ะเพราะว่า ทางดิไอคอนเขาไปแจ้งมาแจ้งความใช่ไหมครับก็มีการสืบสวนเป็นเป็นตามขั้นตอนที่ว่าไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับ
ทีนี้พอหลังจากเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเนี่ยคุณเอกออกมาก็ได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกว่าให้ข้อมูลเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่ไปแล้วในประเด็นว่ารู้จักกับพยานคนนี้ได้ยังไงซึ่งก็ยังไม่ทราบเลยครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะแจ้งข้อหาอะไรแต่ว่าได้ให้ทนายความของตัวเองไปแจ้งความดำเนินคดีกับตัวพยานคนนี้แล้วนะครับหลังจากที่สอบปากคำเสร็จก็จะยื่นขอประกันตัวที่โดนหมายจับทันทีและบอกด้วยว่าไม่ได้กังวลใจครับเพราะว่าเชื่อว่าตำรวจก็จะให้ความเป็นธรรมลองฟังเสียงดูครับ
ข้อหาที่แจ้งข้อหาอะไรครับคุณเอกครับวันนี้
ยังไม่ทราบเลยครับเดี๋ยวต้องลงมาข้างล่างยังไม่ทราบจริง
แสดงว่าเมื่อสักครู่ยังไม่ได้เป็นการแจ้งข้อกล่าวหาเลยใช่ไหมครับ
ๆไม่ไม่ เอ่อเมื่อสักครู่คุยกับพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจในประเด็นว่ารู้จักนายคนนี้ได้ยังไงนะครับพี่ก็เลยแจ้งมาว่าเอ่อพี่ให้ทนายความเนี่ยไปดำเนินคดีกับพยานรายนี้แล้ว
แต่วันนี้เดี๋ยวเราสอบปากคำเสร็จเราก็จะอาจจะขอยื่นประกันตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับครับครับใช่ครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆทุกคนนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
แล้วกังวลใจไหมครับพี่ตอนนี้กังวลไหมพี่ณ
ไม่ครับผมว่าเออผมเชื่อว่าสอบสวนกลางจะให้ความเป็นธรรมครับ
ตอนนี้
ประโยคสุดท้ายคือถามว่ากังวลใจไหมคุณเอกบอกว่าเชื่อว่าจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ
อืม ครับ
ส่วนนี้ค่ะทนายวิทูลเก่งงานทนายความของบรรดาบอสของ The Icon Group นะคะก็พูดถึงประเด็นที่นายเอกภพถูกหมายจับบอกว่าตอนทราบข่าวก็ตกใจคือจริงๆเนี่ยถามว่ารู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีแต่ไม่คิดว่าจะเป็นการออกหมายจับในวันนี้นะคะ
อืม
แล้วก็บอกว่าทางคุณเอกเนี่ยทำให้ The Icon Group ถูกมองว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมทางเศรษฐกิจโดยมีการนำพยานหลักฐานเท็จออกมาแล้วก็ให้ข้อมูลว่า The Icon จ่ายสินบนให้กับหน่วยงานต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เสียหายต่อองค์กรรวมถึงหน่วยงานราชการรวมถึงตัว The Icon เองด้วยเพราะฉะนั้นส่วนนี้เบื้องต้นคุยกับบรรดาบอสพอลแล้วจะเรียกค่าเสียหายด้วยนะคะ
อืม
เรียกเท่าไหร่
ครับ
ร้อยล้านนะคะ
โอ้โฮ
จะเรียกค่าเสียหายกับคุณเอกหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะส่วนกระแสข่าวว่าคุณเอกภพจะยื่นประกันตัวก็มองว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะยื่นอยู่แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับตำรวจว่าจะพิจารณาอย่างไรค่ะแล้วก็การเข้าไปเยี่ยมบรรดาบอสต่างๆวันนี้ก็เป็นการไปเยี่ยมตามปกตินะคะหารือเรื่องการต่อสู้คดีประเด็นสำคัญก็คือคุยกันเรื่องการเดินหน้าดำเนินคดีกับผู้เสียหายที่ทางคุณกฤษอนงค์เนี่ยพามาเรียกร้องขอความช่วยเหลือนะคะ
ครับ
อันเนี้ยคุณเอกเออไม่ใช่คุณเอก <laughs> ทางคุณ
คุณ บอสพอล
บอสพอลทางบอสพอลกับทนายวิทูลเนี่ยบอกว่าในกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้เนี่ยในกลุ่มผู้ที่จะถูกกล่าวหากลุ่มนี้เนี่ยจะถูกตั้งข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์คือจะไปแจ้งความข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์อย่างที่ตอนแรกเรารายงานว่าจะมีแปดสิบเก้าคนใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
ไปประมาณตอนนี้เหลือหกสิบเก้าคนแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าบางส่วนเนี่ยทางคุณวิทูลเนี่ยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหนแล้วก็มีอยู่หกคนที่ขอกันไว้เป็นพยานเพราะว่าหกคนนี้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีค่ะการดำเนินคดีในกลุ่มนี้เพราะพบว่าเป็นกลุ่มที่คุณกฤษอนงค์เนี่ยพามาเรียกร้องค่าเสียหาย
อืม ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยทางบริษัทตัดสินใจจ่ายเงินให้ไปเพราะมาเรียกร้องค่าเสียหายก่อนที่บริษัทเขาจะจัดงานใหญ่
อืม อา
ก็กลัวว่าถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวแบบมันจะกระทบต่อภาพลักษณ์
ครับ
แล้วก็จ่ายค่าเสียหายไปแปดล้านกว่าบาทนอกจากจะกังวลว่าจะกระทบต่อภาพลักษณ์แล้ววันนั้นยังมีการแอบอ้างไปถึงรัฐมนตรี
อ
ตามคลิปที่ปรากฏออืกมาก่อนหน้านี้
ม ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
อา
สิ่งที่ทนายวิทูลทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ
ครับคือทนายก็บอกว่าบางคนเนี่ยได้เงินไปแล้ว ขายของไปหมดแล้ว แต่ก็จะกลับมาเอาเงินตรงนี้อีก กลับมารวมอยู่ในกลุ่มนี้อีกนะครับ
ใช่ แล้วก็คือได้ได้เงินชดเชยไปแล้วด้วยไง
ไปแล้วเออแต่กลับมาแจ้งความ
แล้วก็กลับมาแจ้งความกับดิไอคอนอีกรอบหนึ่ง
เออ ก็เลยจะเอาเรื่องกับคนกลุ่มนี้นะครับ
เออ ค่ะ